อันนี้รถปี 2015 ปีนี้ 2024 ก็ประมาณ 8-9 ปีละ รหัสเครื่องยนต์ 2AR เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนแก๊สมาก เพราะว่าเป็นระบบปรับตั้งวาล์วแบบอัตโนมัติ
ใช่หรือเป็นไฮดรอลิกวาล์วนั่นเองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัว
ครับ
AH 10 20 30 นะครับ เครื่องยนต์ทนเหมือนกันหมด
แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์รุ่นเก่าที่เป็นรหัส AZ ตัวนั้นต้องเช็ควาล์วหน่อย หลักๆ เป็นรถน่าใช้นะครับไม่ค่อยมีจุดซ่อมบำรุงอะไรเยอะนะครับ
ครับ
ติดแก๊สได้นะครับ เครื่องทนมาก เหมาะสำหรับคนที่มีรถอยู่แล้ว หรือจะหารถรุ่นนี้มาใช้งานแต่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเชื้อเพลิงลง
ใช่ ถูกต้อง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับพี่ไอซ์
สวัสดีครับ ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราคุยกันว่ารถติดแก๊สยังน่าใช้อยู่ไหม ก็มีลูกค้าถามมา
ครับ ก็จะเป็นประมาณว่าเรามารีวิวรถน่าใช้ประจำปี 2024 ผู้ที่มีรถอยู่แล้ว หรือผู้ที่กำลังจะหารถครอบครัวมาใช้งาน วันนี้จะเป็นรถขนาด
ครับ
7 ที่นั่ง
ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัว
อันนี้เป็นรถอะไรนะพี่ไอ้
คันนี้เป็น TOYOTA VELLFIRE นะครับ ตัว AH30 ก็คือปี
ครับ
2015 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี รหัส 2AR นะครับก็ตัว
ครับ
Vellfire หรือ Alphard รุ่นนี้เนี่ย จะมีทั้งแบบที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดา กับที่เป็นระบบไฮบริด
รหัสเครื่องยนต์ 2AR เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนแก๊สมาก
ทนมาก
ครับ เพราะว่าเป็นระบบปรับตั้งวาล์วแบบอัตโนมัติ
ใช่หรือเป็นไฮดรอลิกวาล์วนั่นเอง
ครับ
แต่ว่าแนะนำว่าควรใช้น้ำมันเครื่องที่ดีหน่อย
ครับก็จะทำงานกับระบบไฮดรอลิกวาล์วได้อย่างเหมาะสม
ก็
ครับ
คันนี้ตั้งแต่เราออกป้ายแดงมาแล้วก็ติดเป็นชุด AC QNext Plus นะครับ
เดี๋ยวนะติดแก๊สตั้งแต่ป้ายแดง
ป้ายแดงครับ ออกมาวันแรกไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้รถปี 2015 ปีนี้ 2024 ก็ประมาณ 8-9 ปีละ
8 และ 9 แล้ว
ครับ
ครับ
เลขไมล์เท่าไหร่ไม่รู้
ตอนนี้ประมาณแสนนิดๆ 110,000 120,000
เรียกง่ายๆว่าใช้แก๊สไปประมาณ100,000 กิโล
ครับผม
นะครับอันนี้ติดแก๊ส AC Stack Q Next โอเค
QNext Plus มาดูในห้องเครื่องกันก่อนพี่เจ
มาเดี๋ยวมาดูกันครับในห้องเครื่องเราเห็นอะไรมั่งหัวฉีดแก๊สเห็นไหม
เราเห็น ดำๆตรงนี้
อันนั้นกรองแก๊สนะครับ AC Ultra 360
กรองแก๊ สนะครับอัลต้า แล้วก็หัวฉีดอันนั้น
หัวฉีดฮาน่ายังเป็นรุ่นเก่าอยู่เลย
คุ้นๆอย่างนั้นครับ แล้วก็ตามสายนี้ลงมาเราจะเห็นหม้อต้มอยู่
นะครับ หม้อต้มอยู่ข้างล่างน่าจะไม่เห็นนะครับเนาะเพราะว่าอยู่ใต้แบตก็
ข้างใต้แบตเตอรี่นู่นเลยนะครับ อันนี้ก็สภาพเครื่องตามสภาพแสนกว่าโล
อันนี้เรียวๆใช้งานจริงเลย
ครับ
นะครับข้อควรระวังรถรุ่นนี้หลังจากใช้งานไปสักระยะหนึ่งมีอะไรไหม
เท่าที่ใช้งานมายังไม่มีนะครับ แต่ที่อ่านรีวิวมาเนี่ยรถรุ่นนี้ก็คือเรื่องของระบบเกียร์ CVT
ต้องดูแลดีๆเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับไม่ใช่น้ำมันเกียร์ไม่มีเปลี่ยนตลอดอายุการใช้งานไม่ใช่นะครับ
ใช่ ถูกต้องไม่มี long life ครับน้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องไม่มีเหมือนกัน
<laughs> น้ำมัน ถูกน้ำมันเกียร์ CVT ควรเปลี่ยนบ่อยๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเวลาถ่ายออกมาแต่ละทีมันถ่ายได้ไม่เยอะถูกไหม
ใช่ ได้ 2 ลิตรกว่าๆ3 ลิตรไม่เกินนี้
ครับ ถูก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคืออาจจะมีบางคันเจอ น้ำรั่วเข้าเกียร์จาก warmer รั่ว อันนี้แก้ได้ด้วยการใส่ oil cooler แบบอากาศ
oil clear
เรื่องพัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำเป็นไงบ้าง
เปลี่ยนไปแล้วครับเรียบร้อย
โอเค ต้องระวังนะครับรถอายุเยอะๆนะครับ พัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำเสียได้
ใช่
นะครับ
อาการเริ่มต้นคือแอร์ไม่เย็นก่อน
ถูกเวลาความร้อนขึ้นสูงผิดปกติเนี่ย นอกจากกล่องแก๊สจะเตือนแล้วเนี่ย เพราะคันนี้ติด QNEX QNEX มันจะมีฟังก์ชันเตือนความร้อน เมื่อความร้อนสูงผิดปกติปุ๊บ แอร์จะตัดการทำงานออกนะครับ เพื่อลดโหลดของเครื่องยนต์
ถูกต้องครับป้องกันเครื่องยนต์เสียหายครับ
นะครับ ครับรถอายุขนาดนี้ร้อนอยู่แล้ว ถ้าเกิดพัดลมทำงานไม่ได้นะครับ
พัดลมมี2ตัวนะครับซ้ายขวาก็ถ้าเริ่มเสียตัวหนึ่งแนะนำเปลี่ยนทั้งคู่เพราะว่าอายุการใช้งานเท่ากัน
หม้อน้ำต้องระวัง แต่แสนโลยังไม่เจอหรอกนะครับ
อย่าง
อาจจะแสนกลางๆ 200,000อ่ะประมาณนี้อาจจะเจอหม้อน้ำได้
150,000 ครับ ก็เริ่มเช็คเราก็มาเช็คดูเรื่อยๆว่าน้ำหายไหมเราต้องเติมน้ำมาเพิ่มไหม
ครับ
ครับ
แบตเตอรี่ไซส์นี้ก็ประมาณ2ปีลูก ตีเฉลี่ยง่ายๆ
ถูกต้อง
นะครับ ระบบแอร์เป็นไงเกเรไหม
มีบ้างครับรุ่นโรคประจำตัว
ครับเป็นอาการประจำรุ่นเนาะก็ตามอายุงานครับนะก็ซ่อมบำรุงตามอายุงานหลักๆเป็นรถน่าใช้นะครับไม่ค่อยมีจุดซ่อมบำรุงอะไรเยอะนะครับติดแก๊สได้นะครับเครื่องทนมากเหมาะสำหรับคนที่มีรถอยู่แล้วหรือจะหารถรุ่นนี้มาใช้งานแต่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเชื้อเพลิงลง
ครับ ใช่ ถูกต้อง คำนวณกันง่ายๆอย่างคันนี้เนี่ยเราวิ่งมา100,000ตีว่า100,000กลมๆนะครับ
ใช้น้ำมันกี่โลลิตร
ถ้าในเมืองเนี่ยน้ำมันอยู่ที่ประมาณ7โลลิตรตอนนี้ก็35บาทก็ตีว่าโลละ5บาท
ครับ โลละ5 บาท
ใช้แก๊สก็ประมาณใกล้เคียงกัน7โลลิตรแก๊สตอนนี้15บาทก็โลละ2บาทนิด
ตีซะต่างกัน3 บาทประหยัดไปได้ 300,000 แต่ว่ารุ่นนี้ใส่ถังได้ไม่ใหญ่นะครับเนื่องจาก
ๆ 300,000
หลุมตรงกลางรถเนี่ยมันจะมีขนาดไม่ใหญ่นักนะครับก็จะใส่ถังได้บางๆขนาดประมาณ42 ลิตร
เราเติมแก๊สได้ประมาณสัก30ลิตรวิ่งใช้งานถ้าในกรุงเทพก็200กว่าโล
ครับ
ถ้าต่างจังหวัดก็300โลไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัว AH 10 20 30นะครับเครื่องยนต์ทนเหมือนกันหมด
ครับ
ติดได้เหมือนกันหมด
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์รุ่นเก่าที่เป็นรหัส AZ ตัวนั้นต้องเช็ควาล์วหน่อย ประมาณสัก 60,000 80,000 โลเช็ควาล์วครั้งหนึ่งนะครับแต่โดยรวมก็ทนทานมีไฮบริดด้วยใช่ไหม
ทั้ง3ตัวมีไฮบริดหมดเลยนะครับเดี๋ยวไฮบริดเนี่ยมาดูกันว่าทำไมต้องใส่กล่อง AC QNext Plus
ไฮบริดติดแก๊สได้ถูกไหม
ติดได้ประหยัดกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้างในไหม
ครับ โอเคมาเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งบนรถแล้วกันอุ้ยอันนี้สวยจัง
อันนั้นเป็น special จากทอมนะครับ
สตาร์ทเลยเนาะ อันนี้เป็นสวิตช์แก๊สนะครับ
ครับ
คันนี้ตั้งเข้าแก๊สเมื่อเครื่องยนต์ร้อนนะครับมันก็เลยเข้าแก๊สเลยนะครับถ้าเป็นน้ำมันเป็นยังไงเป็นน้ำมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
คันนี้ติดแก๊ส AC Stack QNext Plus
ใช่ครับ
เป็นรุ่นท็อปสุดของ AC มีระบบ
ใช่
Auto Adaptive หรือ OBD
ก็คือเอาสัญญาณจาก
นะครับ
OBD มาปรับการทำงานของ การจ่ายเชื้อเพลิงแก๊ส
อ่ะโอเคการคราวนี้เวลาจะใช้แก๊สเราก็กดให้เป็นโหมดแก๊สซะเมื่อเครื่องยนต์ร้อนนะครับตามที่ตั้งไว้ก็จะเข้าแก๊สแล้วตอนนี้ใช้แก๊สอยู่ถ้าเป็นไฮบริดทำไง
ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยจังหวะที่ระบบไฟฟ้าทำงานเครื่องยนต์ดับนะครับพอมันดับปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาใหม่เนี่ย ถ้าเป็นกล่องรุ่นอื่นจะมีเสียง solenoid ดังแป๊ก
เพราะมัน control การเปิดปิด shut off valve หรือ solenoid valve ที่ถังกับที่หม้อต้มถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับ
ก็มันก็จะดังแป๊กไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างเวลาเราจอดปุ๊บเครื่องยนต์ดับพอเราขยับนิดนึงหรือแบตมันเริ่มอ่อนเครื่องยนต์ติดขึ้นมามันก็จะทำให้เราได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ระบบก็จะเข้าไปสู่ cycle ของการทำงานในการเตรียมเข้าแก๊สใหม่อีกครั้ง
ครับ มันก็จะทำให้เรารำคาญนะครับแต่พอเป็นระบบกล่องของ AC QNext Plus เนี่ยจะมีฟังก์ชันพิเศษ
เขาเรียก solenoid valve overlap control
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็น Hybrid Start Stop Engine ใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์ไฮบริด
อ่า
หรือเครื่องยนต์ที่มีระบบ Start Stop
อ่า
Start Stop ก็คือเราจอดติดไฟแดงปุ๊บไม่ใช่ไฮบริดนะ
อืม อ่าฮะ
จอดติดไฟแดงปุ๊บเครื่องดับ
อ่า
พอดับปุ๊บเราปล่อยเบรกปุ๊บ เครื่องติดขึ้นมาเพื่อเราจะได้ออกตัวต่อ
อ่าฮะโอเคเป็นการเอื้ออำนวยต่อฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องยนต์แต่ละประเภท
ใช่ครับ
โดยเฉพาะไฮบริดกับ Auto Start Stop นะครับฟังก์ชันพิเศษเนี้ยจะอยู่ในกล่อง
ใช่
AC QNext Plus เท่านั้น
ครับ
นะครับ Go Fast ไม่มี
Go Fast ไม่มี
แต่ติดได้หลักๆก็คร่าวๆประมาณนี้ดูเลขไมล์หน่อยครับเลขไมล์ 113,000 กว่ากิโลนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ดีกว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าไอ้ฟังก์ชันไฮบริดกับ Auto Start Stop เนี่ยมันเป็นยังไงใน AC Stack QNext Plus เนี่ยจะมีฟังก์ชันแบบนี้นะครับ Hybrid Start Stop สามารถเลือกใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ
ใช่ ถ้าเป็นรถไฮบริดหรือรถที่เป็น idling stop ทั้งหลายนะครับเราติ๊กแค่นี้ solenoid valve จะถูกหน่วงเวลาไว้ชั่วคราว
ครับ
แล้วถามว่าอันตรายไหมพี่เจต
โอ้ระบบเขาคิดมาดีแล้วนะครับผ่านทั้ง ECE ทั้งมาตรฐานนู่นนี่นั่นมากมายถ้าเกิดมีแก๊สรั่วไหลระบบก็ตัดอยู่ดีถูกไหมครับ
ใช่หรือเครื่องยนต์ดับที่เกิดจากการระดับเครื่องจริงมันก็ตัดการทำงานให้หมด
จริงๆฟังก์ชันนี้ ไม่ใช่มีเฉพาะใน AC นะครับในชุดอุปกรณ์แก๊สชั้นนำของโลก
อ่า
มีมานานแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นระบบนี้ไม่ใช่ระบบใหม่แต่อย่างใดนะครับรถไฮบริดก็มีมานานแล้วเนาะ
โอ้จะ20 กว่าปีแล้วไหมอ่ะ
สมัยก่อนเราติดพีอุสกันออกใหม่ๆก็
พีอุสนี่ก็น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะ
ใช่พีอุสประหยัดมาก
เดี๋ยววันหลังเราหามารีวิว
พีอุสติดแก๊สนี่ประหยัดจริงๆ
ไม่ถึงบาท
นะครับใช่แล้วรถตอนนี้ถูกมาก
น่าใช้เลยล่ะ
เนาะ ครับก็หลักๆก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวรถน่าใช้เป็นรถครอบครัวขนาด7ที่นั่งนะครับท่านใดมีรถรุ่นนี้อยู่แล้วต้องการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของเชื้อเพลิงลงไม่ต้องเสียเงินไปซื้อรถไฟฟ้าใหม่
ใช่
นะครับติดแก๊สได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับระบบแก๊สดูแลง่ายครับนะไม่จุกจิกนะครับถ้ารถที่ support เชื้อเพลิงแก๊สได้ดีอยู่แล้วเนี่ยยิ่งสบายเลยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะวันนี้ก็
ใช่ นะครับเดี๋ยวรอดูว่าคราวหน้าเราจะหารถรุ่นไหนมารีวิวต่อ
เดี๋ยวขอไปหารถก่อน
ได้ครับ
นะครับเนาะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ